เจ็บความรัก ในค่ำในคืนหลอกลวง มีใจหนึ่งดวง มันคิดไปไกลกว่านั้น น้องน่ารัก เออ <laughs> ดูสีทุกคน ดูสีแก้วสตาร์บัคแพงนะเนี่ย ไม่ใช่ถูกๆ แต่สีมันหวานเกิน ไม่ต้องตามแม่มา ล้างแก้ว แค่ล้างแก้วไม่ต้องตามมา ไม่ต้องล้างอะไรเยอะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหม็น แค่ล้างน้ำเฉยๆพอ ล้างน้ำแล้วคว่ำไว้สักประเดี๋ยว สีกระเทยมาก สีกระเทยมาก <laughs> ล้างค่ะ ล้างฉีดนิดหน่อย เอาไว้แป๊บเดียว เดี๋ยวจะไปเก็บ แมวอยู่ในบ้านค่ะ เมื่อกี้ไงไม่เห็นเหรอไอ้ตะมันเล่นอยู่ นี่ไง ถุงเงิน ถุงทอง อาถุงทอง อาถุงทองลูกสาวแม่อาถุงทองลูกสาวแม่แพรไหม เออ ถุงเงินมันไม่ใช่ ถุงเงินมันไม่เอาแม่เลย ถุงทองก็ไม่เอา เออ เอาควร หนีไปนู่นนะตัวหนึ่ง ไปไหนแล้วไม่รู้ เร็ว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 ถุงเงิน เมียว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  อ่ะเมียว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  ไม่ค่อยสนใจทุกคนมันจะติดเล่น มา เร็ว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 ตาซื้ออะไรมาให้นักหนาเนี่ยโอ้หลายอัน ซื้อมาหลายอันจังเร็ว มันจะเล่นทุกคนมา มา เฮ้ยทุกคนมันน่ารัก มันโตไม่ทันกันแล้วอะ ถุงเงินมันโตนำไปถุงทองไปเยอะแล้ว ใช่แต่ถุงเงินฟอร์มเขาดีค่ะฟอร์มสวย มันจะเป็นแมวแบบหน้ามึนอยู่ตลอดเวลาลายมันสวย ลายสก๊อต ไป มาดิมาหาแม่เลยถุงเงินมาหาแม่มา มาตรงนี้ลูกมาเร็ว เนี่ยลายเขาสวย แล้วก็ฟอร์มดีตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากหน้ามึน ดูข่าวเจ้าคุณอาจนึกถึงแพรรี่ก็นั่นแหละอยากจะเป็นเจ้าคุณอยากจะอะไรกัน มีแต่เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ แล้วก็ไม
ไปเข้าบ้าน
่ให้ความสำคัญกับเรื่องศีลาจารวัตร
ฉันโอนค่าเสื้อหน่อย
เอาตัวใส่ไปเครื่องมาสิ
เมื่อกี้เท่าไหร่อาจารย์ถึงถุงแล้ว
590ไม่ใช่เหรอ
ใช่590
590ก็เอามาสิ
ไปขอ QR code เขาถึงบ้านนะ
สแกนอ่ะ เอ้ยอะไรอะลูกปุยเลย ไอ้ปุยลุย ไอ้ปุยลุย ขาตั้งอันเล็กอยู่ไหนวะ
หนักเลยทีนี้ ฉันไปไว้ไหน
ก็ว่ากูก็เอาลงมาจากอันนี้อยู่
นี่ไง นี่ไงขาตั้ง ใช่ไหม ถ้าเป็นงูนี่มันกัดจานเลย ไป ทีนี้แหละกูมีสายชัยมึงแล้วมึงไม่มีทองหนีกูโลดหรอก ดูดิ
ไอ้ตา ทุกคนเดี๋ยวเปลี่ยนที่จับมา ไปช่วยแม่ทอดไข่ไปเดี๋ยวจะไปกินข้าว จะไปกินข้าวกับน้ำพริกผักต้มหน่อย อยากกินน้ำพริกผักต้มดื้อนะใครดื้อบ้างเนี่ย โอ้ยจะเลี้ยงยังไงไหวเนี่ย3 ตัว 4 ตัวแล้วแม่ยายมึงก็อยากได้อันนี้อีก อยากได้ชิวาว่าอีก จะเลี้ยงยังไงไหว แต่เขาเล่นด้วยกันได้นะคะไอ้ปุ้ยมันรักน้อง แมวก็เล่นกับมันไปเล่นกับแมวสิลูกไป ไปเล่นกับแมวไป เนี่ยไป เนี่ยเล่นกับถุงทองเนี่ยเล่นกับถุงทองเนี่ย เล่นกับถุงทองนี่ไปเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขาสั้น นั่งลงนั่งลงนั่งลงดีๆนั่งลง นั่งลง เนี่ยอีกตัวนี้ไม่อยากเลี้ยงแล้วใครเอาไปเลี้ยงทิ้งเถอะไป ไป ใครเอาไปเลี้ยงทิ้ง ไม่เลี้ยงแล้ว ยิ่งโตยิ่งดื้อ ไปแล้ว มานี่มานี่มาหาแม่เร็วๆ ไปใครเลี้ยงมันได้เลี้ยงมันไปเลยนั่งลง นั่งลงนั่งลงข้างแม่เร็วๆนั่งลง นั่ง <laughs> นอนด้วยกันทุกวันนะเนี่ยนอนใต้เตียงเนี่ยนอนแอร์เย็นนะนอนแอร์เย็น นอนแอร์เย็นทำไมนะ ทำไมนะ ส่งมาทางนี้เลย ทุกคนเลี้ยงมันไหวค่าอาหารมันแพงมากนะอีปุ้ยเนี่ย ไปเลย ไปแล้วไปแล้วโว้ยมันไปแล้วโว้ย นู่นอันนู้นก็เล่นกันสองตัวอยู่ตรงนู้นนะทุกคนเห็นไหมถุงทอง ถุงทอง ถุงทอง ได้ผลไว้ ได้ผลวะ ได้ผลวะ ไม้ตกแมวได้ผลวะ <laughs> ขี้เกียจนะลูกอยากเล่นแต่ก็ขี้เกียจเหรออยากเล่นแต่ก็ขี้เกียจใช่ไหมล่ะ อยากเล่นแต่ก็ขี้เกียจใช่ไหม อยากเล่นนะเนาะแต่ก็ขี้เกียจนะเนาะเอานอนเอาพุงพุ้ยเลยเธออะ พุงพุ้ยเลยเธออะ เนี่ยทุกคนความแตกต่างระหว่างแมวกับหมา แมวมันมีสัญชาตญาณนักล่านะดูท่าหมอบมันดิ ดูท่าหมอบมันดิล่าเหยื่อนะ <laughs> ถุงเงินหนักพุงจริงค่ะพี่ไข่มุก ถุงเงินหนักพุงพุงมันตัวพุงมันใหญ่มากดูสิ พุงมันใหญ่มากอะ ทุเรียนหมดแล้วค่ะเหลือแต่ทุเรียนทอดเด้อ เหลือแต่ทุเรียนทอดเด้อจ้ะ เหลือแต่ทอดเท่านั้น มาแล้วใครใส่กระดิ่งให้เนี่ย อะไรอ่ะ ขาอย่าบูลลี่น้องขากับพุงเท่ากัน เพราะว่านางเป็นแบบเป็นมันกินค่ะนางขาสั้น อย่าบูบี้น้องนะน้องแค่ขาสั้นนะแต่น้องน่ารักมาเร็ว มา มาเร็ว ไหนถุงเงินไปไหนแล้ว โป้ยถุงเงินไปไหนลูก ถุงเงินไปไหนนี่มาแล้ว ดูขานางดิทุกคน <laughs> ดูขานาง ทำไมขาเป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไมขาเป็นอย่างนั้นน่ะดูขาขาเขาจะขาสั้นนะ <laughs> เอาเลย ดูขานางดูขานาง เนี่ยก็จะเดินแบบตบแตบตบแตบไป <laughs> มาเร็ว มาตรงนี้เร็วๆมาเร็ว มาเร็วถุงเงินมาเลยเร็วๆถุงเงิน
ไหนปุ้ย
ไม่ค่อยจะ หน้าตาอารมณ์ไม่ดีอยู่ตลอดเวลานะคะ มาเร็ว มันเป็นไงมันไม่ไหวแล้วหรือยังไง ฮะมันอ้วนเหรอหรือว่าไง ไม่ไหวแล้วสิ บาย มันไม่ไหวแล้วโว้ยท่าทางมันดูไม่ไหวแล้วโว้ย มันไม่ไหวแล้วโว้ย เป็นผู้หญิงค่ะทั้งสองตัวเลย เป็นผู้หญิงทั้งสองตัวเลย มาลูกมาตรงนี้มา มาเร็ว มาเร็ว มาตรงนี้ มาตรงนี้ ง่วงแล้วกินเยอะแล้วก็ง่วงนะพวกหล่อนเนี่ย ฮะถุงเงินมันกินเยอะไปอ่ะเราอ่ะ แล้วหล่อนก็ง่วงตลอดเวลาเลยเนี่ย ฮะ หล่อนก็ดูง่วงตลอดเวลาเลยเนี่ยไอ้ถุงทองมันยัง ถุงทองมันยังปาดเปรียวแต่หล่อนเนี่ยเหมือนแบบ หล่อนเหมือนแบบยังไงเนี่ยหล่อนเนี่ย หล่อนมันเหมือนแบบง่วงตลอดเวลาเลยนะ ยังไง อ้าวง่วงเยอะ อ้าว พอ พอพอพอขี้เกียจเล่นกับมึงแล้ว ตาโตมากไม่ง่วงเอาเหรอ <laughs> ก็ดูแล้วแมวอ่ะมีแมวที่บ้านใครนอนแบบนี้บ้างมันนอนแบบทางขาแบบนี้เลย <laughs> ทุกคน มีแมวบ้านใครนอนท่านี้บ้าง <laughs> ยังไง ฮะ ท่านอนหล่อนทำไมมันไม่มีความเป็นสุภาพสตรีเลยเนี่ย มันสบายเหรอท่าเนี้ย ฮะนอนสบายเหรอ นอนเลียนแบบไอ้นี่สิเนี่ยมันอยู่กับไอ้นี่มากไปมันนอนเลียนแบบเลยเนี่ยโป้ย ปมโป้ย ปมโป้ย ไอ้ปุ้ยนอนให้น้องดูแน่เลยมันนอนตามไอ้ปุ้ยแน่เลยอ่ะ เนี่ยทุกคน มันขี้ง่วงจริงดูสิอ่ะดูสิจริงๆ เนี่ยดูนางดิ นอนแล้วเนี่ยจะนอนแล้วเนี่ย มันกินเยอะ มันกินเยอะแล้วมันก็ง่วงอ่ะดูมัน เอา ง่วงอ่ะง่วงอ่ะ ง่วงแล้วเริ่มง่วงแล้ว <laughs> เนี่ยไม่ให้ถูกตัวซะด้วยนะไม่ให้ถูกตัวซะด้วยนะ ไม่ให้ถูกเนื้อถูกตัวซะด้วยห่วงตัวเอาไปเลยไปไหนก็ไปเลย ไปเลยอ่ะไปอยากไปไหนก็ไป ใช่ค่ะนอน23ตื่น1นอน23ตื่น1แมวบ้านใครเป็นบ้าง ถุงแก๊สเดินได้ใช่พุงใหญ่มากทุกคนดู ก็นางกินเก่งที่สุดเลยอ่ะกินเก่งกินแบบเก่งจริงๆ ได้จ้า หน้าเล็กตัวใหญ่ต้องทำ IF ใช่เหรอคะ ไปจ้า เดี๋ยวไปดูก่อนแม่ทำอันนี้เสร็จยัง โอ้ยหมดแต่เล่นกับแมว ไม่ต้องออกเลย ไม่ต้องออกเลย ออกไม่ได้